สุโขปุญญัสสะอุจจโย การสั่งสมซึ่งบุญนำสุขมาให้นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิไลคนเดิมนะครับ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งกรรมการมหาเถรสมาคมชุดใหม่ จำนวน ยี่สิบ รูปที่ได้รับแต่งตั้งใหม่มีอยู่ ห้า รูป คือ หนึ่ง พระพรหมกวี พงศรธรรมเศรษโถ ปริยนธรรม เก้า ประโยค เจ้าอาวาสวัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหาร วัดนี้เป็นพระอารามหลวงชั้นโทชนิดวรมหาวิหาร ท่านเป็นคนอำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร ปัจจุบันอายุ หกสิบหก ปี พรรษา สี่สิบห้า ท่านเป็นนาคหลวงรูปแรกของวัดชนะสงคราม เป็นเจ้าคณะภาคสาม มหานิกายนะครับ สอง พระธรรมวิสุทธาจารย์ แสวงธรรมเมสโก ปริยนธรรม ห้า ประโยค วัดบวรนิเวศวิหาร วัดนี้เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหาร ท่านเป็นคนอำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี ปัจจุบันท่านอายุ เจ็ดสิบ ปี พรรษา สี่สิบเก้า นะครับ สาม พระธรรมวชิรมุนี บุญชิต ญาณสังวโร ปริยนธรรม เก้า ประโยค ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดมหาธาตุยุวราชลังสฤษฎิ์ วัดนี้เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิด ราชวรมหาวิหาร ท่านเป็นคนจังหวัดขอนแก่น ปัจจุบันท่านอายุ หกสิบเอ็ด ปี พรรษา สามสิบเก้า เป็นเจ้าคณะกรุงเทพมหานครนะครับ สี่ พระเทพญาณวิสิทธิ์ ชัยทวี คุตตจิตโต ปริยนธรรม สาม ประโยค ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปทุมวนาราม ราชวรวิหาร วัดนี้เป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดราชวรวิหาร ท่านเป็นคนอำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร ปัจจุบันอายุ เจ็ดสิบห้า ปี พรรษา ห้าสิบสี่ นัตถิโลเกอนินทิโต บุคคลผู้ไม่ถูกนินทาไม่มีในโลกนะครับ และ ห้า พระเทพคุณาภรณ์ โสพลโสภณจิตโต ปริยนธรรม เก้า ประโยค เจ้าอาวาสวัดเทวราชกุญชร วรวิหาร วัดนี้เป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดวรวิหาร ท่านเป็นคนจังหวัดสมุทรสาคร ปัจจุบันอายุ ห้าสิบแปด ปี พรรษา สามสิบแปด และเป็นเจ้าคณะภาค สิบสาม มหานิกายนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ